กราบสวัสดี FC ทุกท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2ของเสาร์วันที่21ธันวาคมพ.ศ. 2567ทางช่อง YouTube ของเฮานอกเหนือจากค้าขายงัวควายแล้วก็ คืนกำไรให้สังคมครับมื้อนี้ก็ได้ ข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่ม มาให้ผู้พิการในหมู่บ้านครับพี่น้องครับ กำไรหลังจากหักค่าใส่จ่ายแล้วก็จุนเจือสังคมครับพี่น้องแนวใดช่อง YouTube ของเฮาพ่อซอยเหลือกันได้ก็ซอยเหลือกันไปครับ นี่ครับพี่ซี่เพื่อนปูสุวิทย์โล อัดสดบทมีนะสุวิทย์ อย่าเพิ่งดีลูกรอปู่ก่อนปู่ยังไม่ออกมาเลย ต้องให้ปู่ออกมา วางก่อนสวัสดี FC ยัง เอาพี่ซี่สวัสดี FC ยัง
พี่ครับ
พี่เจ้สวัสดีจ้า นี่จ้านี่ลูกสาวลูกชายครับ นี่ครับนอกเหนือจาก เอาขายงัวแล้วเอาได้กำไรมาหลังจากหักค่าใส่จ่ายออกกำไรส่วนหนึ่งก็เอามาซอยเหลือจุนเจือสังคม ผู้ด้อยโอกาสครับพี่น้องครับ อันนี้ผมเฮ็ดทุกเดือนครับลางเดือนก็ได้อัดลง YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องในเมืองลางเดือนก็บ่ได้อัดครับ อันนี้เราก็อยู่ผู้เดียวครับเราพิการซีกหนึ่งทางขาทางแขนครับพี่น้องครับ พี่น้องร่วมบ้านนี่แหละ ไปบอกปู่ที่เอาไข่เอาเข่ามาให้วัน บ่ต้องถือไปได้ห้องเงินปู่
เอาไข่กับ ข้าวสารมาให้
ถ่าเรากัน ปู่อาบน้ำกัน นี่เงินไว้ปูใส่น้ำ100เดี๋ยวปูซื้อกาแฟกิน เดี๋ยวปูออกมากัน เดี๋ยวฝากติดตาม ผลงานทางช่อง YouTube ของเรานะครับพี่น้องครับช่อง Uc พระโคซิ่ง101ครับฝากอุดหนุนฝากติดตาม อันนี้กับพ่อแม่นคอนเทนต์นะครับพี่น้องครับปกติ ตอนที่ผมบ่ได้ มีช่อง YouTube ผมก็เฮ็ดอยู่แล้วครับพี่น้องครับแต่ว่า ผมก็บ่ได้เฮ็ดหลายครับเฮ็ดตามกำลังเจ้าของครับแต่ว่าหลักๆผมก็สิให้ผู้ที่ซอยเหลือเจ้าของบ่ได้ก่อนอันดับแรกครับพี่น้องครับผมมองถึงเห็นถึงความสำคัญในจุดนี้ครับ เราอาบน้ำอยู่ให้เราออกมากัน ฟังเพลงไปน้ำนี่ครับมีเพลงฟังพร้อม บรรยากาศดี อาบน้ำอยู่บ่นวิทย์ โอ้มันหย่อนเสียงตรงนั้นมันต้องพี่ครับต้องมาหย่อนเสียง นี่เราไปใส่บาตรทุกมื้อเลยครับพี่น้อง ถึงร่างกายเราสิบ่สมบูรณ์แต่ว่าเรามาเฮ็ดบุญใส่บาตรทุกเช้าทุกเช้าครับใส่พอกันทุกเช้าแล้วครับ นี่ครับชื่นชมอยู่ครับพี่น้องชื่นชม บรรยากาศโดยรอบก็ หนาวพี่น้อง หนาวเย็นลมแห้ง รอปูกันลูกเดี๋ยวปูก็ออกมา นี่อัดสดๆ มื้อนี้ก็ฝากด้วยครับพี่น้องครับฝากอุดหนุนทางช่องเอาน้ำครับมีงัวมา แบ่งพี่น้อง4โคม เป็นงัวโคมเมียลูกราคา10,000 กว่าบาท หมื่นกลางไปหาหมื่นไป ครับฝากอุดหนุนฝากพิจารณาฝากรับชมคลิป เอาใครครับเขาให้ ไปปูไป นี่ครับ
เจ้าอยู่จังได สำบายดีบ่ น้องลา ทำแต่งานบ่มีเวลา อยากไปหาเจ้า
วางไว้ปูลูกเอาวางไว้
ดวงแดง
เขาเอาไว้ทั้งนั้นแหละ ใครเอาวางกันลงไว้ลูกพันธุ์เฮีย
คำหวานๆคือทอดคักแน่
เอาวางลง <laughs> นี่ครับนาชีวิต เราใส่บาตรทุกมือเด้
อยากเห็น
ใส่บาตร
หน้าคนผู้เว้า
เอาเงินให้ปูน้ำให้ปูไปซื้อกาแฟ
ย่านแต่มาลอก
ครับอยู่ดีสบายนะวิทย์ อยู่ดีไม่แห้ง
คำว่า
มีความสุขลำลำรวยๆน้ำกันครับ ครับเอา จบไปซ้ำนี้ด้วยครับนะชีวิตขอบคุณครับครับผม